ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่สงครามเวียดนามกำลังดุเดือด เหตุการณ์สลดที่หมู่บ้านเล็กๆในเวียดนามได้เกิดขึ้น หนึ่งในความมืดมนที่สุดของประวัติศาสตร์อเมริกา มันเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก มีนาคม กองทัพสหรัฐบุกเข้าหมู่บ้านหมีลาย พวกเขาถูกสั่งให้ค้นหากองกำลังเวียดกง แต่สิ่งที่ตามมาคือความโหดร้ายที่โลกไม่มีวันลืม ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ เด็ก ผู้หญิง ผู้สูงอายุ ถูกสังหารอย่างไร้ปราณี ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผย มันเขย่าขวัญทั้งอเมริกาและโลก สร้างคำถามถึงความเป็นธรรม และเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสต่อต้านสงครามทั้งในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆทั่วโลก นี่คือเหตุการณ์ที่เตือนใจเราว่าในสงคราม ไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง และจะจารึกรอยแผลในหน้าประวัติศาสตร์นี้ไว้ตลอดไป